โอ้ยปวดขี้ปวดขี้โอ้โหล็อกอีก โอ้โหล็อกอีกโอ้โหแม่งล็อกทุกทุกตู้เลย เอาไงดีวะเรามีทางเลือกไม่มากถ้าเราจะขี้ พี่ชายครับอันนี้คือรออะไรครับเนี่ย อ๋อรอเข้าห้องน้ำใช่ไหม ผมก็รอเหมือนกันนะพี่เมื่อไหร่มันจะออกไอ้ไอ้พวกเนี้ยโอเค ไม่ตอบกูใช่ไหม มามึงไม่ตอบกูใช่ไหม มึงจะเปิดประตูให้ห้องน้ำให้กูไหมนี่ นี่ไง ขี้ใส่แม่งเลยก็วันนี้นะครับผมจะมาเป็น master ขี้นะครับข้างบนหัวก็เขียนอยู่นะผมยิ่งกว่าปรมาจารย์นะครับดูเก็บขี้ไปทุกรูปแบบก็เดี๋ยวเราจะเอาพวก อุนจินะครับไปขายให้กับพ่อค้าอย่างนี้ก่อนนะจริงๆมันคือพ่อค้านะ กูก็ทำมาเป็นละครไปงั้นแหละจริงๆมันก็ไม่ได้อะไรแบบน่าเล่นขนาดนั้นหรอกเอ๊ะมีขี้เอามาขายแต่เงินทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็ไอ้พวกขี้พวกนี้ก็แค่กดคลิกนะครับมันไม่สามารถ boost speed boost lucky อะไรได้นะมาเดี๋ยวเราเบ่งเบ่งให้ดูคนบ้าอะไรไม่ขี้ให้ดูวะเนี่ย เอออุ้ยเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว อุ้ยเริ่มออกแล้วอุ้ยเรียบร้อย นี่นะครับเป็นขี้โอ้ดูเพื่อนขี้โคตรใหญ่เหมือนว่าตรงนี้เขาบอกว่าให้ขี้ลงในรู มา พยายามลงรูให้ได้ เบ่งอึ๊บอุ้ยอุ้ยรอบนี้ยักษ์รอบอุ้ยโอ้โหเอ้า โอ้ถ้าตะกดไปโดนคือมันยกเลิกเลยฮะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กูกินพิซซ่ามาหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย ไม่จะกินพิซซ่ามาโอ้โหขี้ไม่ลงถังไม่ได้ ถ้าเราขี้ไม่ลงนี่มันทำให้แบบ กลิ่นมลพิษทางอันนี้ทางอากาศไม่ดีนะ ปึ๊บ ได้เบ่งเออ อุ้ยรอบนี้ขี้ไม่โผล่เลยวะนี่ขี้น่าจะก้อนเล็กอุ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่กูต้องแบบเล่นเกมอะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยลงขี้ลงพื้นไปแล้วอุ้ยขี้ใครอ่ะ โอ้โหทำไมเพื่อนไปขี้อย่างเงี้ยทุเรศมากแป๊บหนึ่งนะ นี่ เฮ้ยเชี่ยเก๋จัดอะมันเราจะให้ดูแบบแบบแบบ โฟร์ เค นะครับว่ามันจะออกมาไง <laughs> เนี่ยอุบาทจัดแบบอุ้ยขี้เรานี้เป็นพิซซ่า อุ้ยมาแล้วนะครับนี่ ขี้เป็นพิซซ่านะว่าเราเพิ่งกินพิซซ่ามานะครับขอโทษด้วยเป็นแบบพิซซ่าฮัทด้วยนะต้องหันตูด เบงออกมาอุ้ยอุ้ยรอบนี้ขี้ ขี้เราเหมือนว่าจะเป็นปกติเลยนะอันนี้อันนี้ไม่อันนี้คือแบบสุขภาพดีนะ เอาพิซซ่าเหรอวะเนี่ยทำไมเราต้องมาขี้อะไรอย่างนี้วะเรื่องนะมี leaderboard ด้วยเหรอมีอะไรบ้างเนี่ย High Stick โหคนที่ขี้ติดต่อกันมากสุดสองแสนห้า บ้าไปแล้วท้องผูกหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ นี่คืออะไร ขี้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเหรอโหพันห้าเลยเหรอ แล้วจำนวนเงินนะครับ โอ้โหมึงเล่นกันเป็นแบบชีวิตชีวาชีวิตจิตใจเลยเหรอเนี่ยตอนนี้คือเรายังไม่สามารถเทียบกับพวกระดับนั้นได้นะ ขี้เรายังอันนิด โอ้โหรอบนี้คือนิดเดียวเองอะคนละสีเขียวนะอันนี้น่าจะกินผักเยอะเฮ้ยกูว่าเกมนี้ดูตอนกินข้าวไม่ได้ว่าขมคอจัดเลย เบ่งเข้าไป เบ่งเข้าไป โอ้โหนิดเดียวเองอะ ทำไมขี้เขียวมันเล็กจังอะเดี๋ยวเราต้องปลดปลดปล่อยตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันตกไปมันจะได้ลงไปข้างล่างนะมันจะได้ไม่เป็นมลพิษนะครับถึงเราจะขี้ ไม่เลือกที่ก็เถอะแต่เราก็ต้องแบบรักษากลิ่นอยู่นะโอ้โห ขี้แบบธรรมชาติแกขี้แบบ นี่อันนี้คือขี้แบบกินผักเยอะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้จะเล่นอะไรให้ดูจริงๆมันมีแค่เนี้ย ก็เป็น map ที่แบบแปลกใหม่ดีนะ เป็น map ขี้เออ ใครที่แบบไม่มีอะไรทำครับว่าอยากมาขี้เล่นอะไรก็ในนี้ได้นะแต่เหมือนว่าไอ้ตรงนู้นนะครับนู่นร้านค้าตรงนี้ มันเขียนว่า coming soon นะเหมือนมันจะมาภายหลังหรือเปล่า เกมนี้น่าจะเพิ่งเปิดนะ นี่ก็น่าจะมีแบบไอ้พวกอันนี้มาใหม่แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบพวก booster หรือเปล่าเนี่ยมันเป็นแบบพวกของกินนะอาจจะใช่อุ้ย โอ้ขี้ไข่วะเนี่ยโอ้โหสีเขียว สีเขียวคือแบบมันอันเล็กอะเราไม่สะใจเนี่ยมึงไม่ยอมเปิดห้องน้ำดีใช่ไหม นี่กูขี้หันตูดให้ห้องน้ำเลย ปึ๊บ อุ้ยรอบนี้สีแดง รอบนี้สีแดงอันนี้กูกินพริกหรือเปล่า โอ้โหโอ้โห ขี้ไม่ออก อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเวละ โอ้เอาเอาแบบแป๊บนึง โอ้ ปูโล่งเลยอ่ะ โอ้นี่นี่นี่ เป็นไง Classic dog dog poop ขี้หมา ขี้หมาใหญ่โหนี่คือเราใหญ่สุดได้เท่าไหร่ สิบแปดจุดสี่นะครับ หรือว่าคลิปนี้เราจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือเปล่า บูท โอ้นิดเดียวเองอะไม่ถูกใจเลยมันน่าจะมีแบบไอ้เก็บขี้ที่แบบแรงที่สุดไว้ได้นะ อาจจะมีนะแต่ตอนนี้คือแรงที่สุดของเราคือไอ้พริกอะแต่เราแบบขี้ไม่ออกจริง เพราะว่าเราไม่ได้กินผักไง อันนี้คืออันนี้คืออะไร มาเป็นแผ่นเลย เฮ้ยเป็นไงโอ้โห เกือบออกอยู่แล้วแต่แบบมันกลับเข้าไปเชี่ยอุบาทจริงนะไอ้เกมมันยังมีใครมาเล่นให้ดูหรือเปล่าวะเนี่ย อาจจะแบบติดเหลืองหรือเปล่านะไอ้จริงมันไม่ใช่ขี้นะมันคือช็อกโกแลตนะครับอ่ามันคือช็อกโกแลตนะ YouTube is this chocolate นะอุ้ยอ๋อมันสามารถซื้อคูณสองได้แล้วกูบอกซื้อไม่ได้ ซื้อยังไงโอเค เติม Robux อีกแล้วอะไรก็ Robux หมดแล้วตอนนี้แล้วเงินเอาไว้ทำอะไรเนี่ยเกมนี้ไม่มีแต่คนท้องเสียวะ กีข้อก้อนสุดท้ายนะครับที่เราจะปิดคลิปกันอุ้ย ไอโฟนยักษ์เลยเหรอ เฮ้ย iPad หรือเปล่า โอ้โหฟาดหน้าคนผู้หญิงไป โอเคนะครับก็คลิปนี้ มีประมาณนี้แล้วกันใครที่ชอบก็เข้ามาเล่นได้แล้วกันนะ ก็คลิปนี้นะครับก็จบคลิปไปแล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าวต่อนะเล่นเกมขี้เสร็จไปกินข้าวต่อเลย